เติมเกม Path of Exile สอง เข้าไว ผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบิวแปลกๆนะของ Invoker นะครับ นั่นก็คือพระถือธนูนะครับผม คือผมไปเจอบิวนี้จากคลิปของต่างชาติมาอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นคนไทยพูดถึงบิวนี้กันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่าเออน่าจะไม่ค่อยมีคนรู้นะว่าเออมันสามารถเล่นแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำนะครับ มาทำคลิปให้ทุกคนดูกันสักหน่อยเผื่อว่าอยากจะมีคนลองอะไรแปลกๆ หรือว่าอยากจะลองอะไรใหม่ๆดูนะครับ ทุกคนก็จะได้แบบเออลองเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ซึ่งบิวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่ตรงที่เราสามารถเคลียร์มอนได้ง่ายๆนะครับด้วย skill เดียวเนาะก็คือคลื่นวายุนะครับใช้ skill เดียวเลยตีไกลเลยก็เคลียร์มอนเรื่อยๆนะมอนตัวแตกเป็นไฟฟ้าไฮบริดน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับแต่เวลาไปเจอบอสเนี่ยเราจะใช้ธนูในการเคลียร์บอสแทนนั่นเองนะครับซึ่งจะใช้เป็น combo ธนูบวกกับระฆังนะทุกคนซึ่งมันจะทำให้ทำ damage เนี่ยรัวแรงแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะครับเลยทำให้เราสามารถเคลียร์บอสได้ค่อนข้างไวเนาะเผื่อว่าใครที่เล่น Invoker อยู่แล้วมีปัญหานะครับว่าเออเวลาไปเจอบอสเนี่ยมันตีช้าจังเลยนะครับรู้สึกว่าเคลียร์บอสได้ช้าหรือบางทีอาจจะโดนบอสตีตายก่อนเพราะว่าเรามัวแต่หลบอะไรเงี้ยเออตีบอสไม่ตายสักทีประมาณนั้นเนาะเออถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ก็ลองดูบิวนี้เป็นแนวทางได้นะครับทีนี้วิธีการเล่นบิวนี้เนี่ยหลักๆเลยคือเราจะยิงเสาล่อฟ้าก่อนประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนะครับแล้วก็ค่อยวาง skill ลูกแก้ววายุไว้ที่พื้นเนาะจากนั้นเราก็ตีปกติไปก่อน สี่ห้า ครั้งเพื่อให้สามารถกดระฆังได้นะแต่ก่อนจะกดระฆังเนี่ยเราจะกดอวตารไร้พันธะก่อนเพื่อ buff ธาตุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแล้วก็ค่อยวางระฆังนั่นเองนะตอนที่เราวางระฆังเนี่ย skill เสาล่อฟ้ากับลูกแก้ววายุมันจะชิ่งกันไปมาเนาะแล้วก็ไปกระทบกับระฆังนะครับทำให้ระฆังของเรามันรัวมากๆนะครับทุกคนแล้วก็กระจาย damage ธาตุออกมานั่นเองนะทำให้บอสเนี่ยโดน damage รัวๆเลยนะครับเหมือนใน footage ที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูเนาะอันนี้เป็นบอสในปราการทองแดงนะครับทุกคนเป็นบอสในแผนที่เลเวลสิบห้านะครับผมบอส quest ด้วยใครที่เพิ่งขึ้นมา end game แรกๆเนี่ยก็จะมี quest ให้เราไปล่าบอสในปราการศิลาเนาะก็จะได้เจอกับบอสตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นช่วง phase สองของบอสนะครับก็เหมือนเดิมเนาะเปิดด้วยเสาล่อฟ้าสัก สี่ห้า นัดนะครับแล้วก็ค่อยวางลูกแก้ววายุนะจากนั้นเราก็ตีตีตีไปกดเอ่ออวตารไร้พันธะแล้วค่อยวางระฆังนะครับทุกคนแล้วก็วางระฆังรัวๆเลยนะตีรัวๆวางระฆังรัวๆนะครับถ้าลูกแก้วหมดกับเสาล่อฟ้าหมดเนี่ยเราก็ยิงใหม่แล้วก็ตีใหม่และวางระฆังใหม่วนไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับทุกคน และก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแผนที่ศิลาเลเวลสิบหกนะครับทุกคนแล้วก็บอสในด่านเนี่ยมันจะเป็นเลเวลแป ดสิบเอ็ด นะซึ่งพอไปเจอบอสแล้วนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่ได้กดพลาดเนาะกดถูกจังหวะเนี่ยคือเคลียร์บอสแป๊บเดียวเลยนะทุกคนก็ตามใน footage นะครับคือวางระฆังปุ๊บเนี่ยคือแบบรัวมากทุกคนเลือดบอสนี่ไหลเป็นน้ำเลยนะครับผมคือใช้เวลาไม่กี่วิเท่านั้นเนาะในการเคลียร์บอสอ่าอันนี้ก็คือรูปแบบการเล่นของ build นี้นะครับหลักๆเลยก็คือเราจะเอาไว้เคลียร์บอสนั่นแหละเพื่อให้เราสามารถเคลียร์บอสได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้เราไปดู skill item แล้วก็ passive tree กันนะครับแต่ก่อนจะไปเข้าสู่เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอชี้แจงก่อนสักสองรอบเนาะในคลิปที่แล้วที่ผมได้อัปเดต build Flicker ไปเนี่ยก็มีอยู่สองเรื่องนะที่ผมได้ให้ข้อมูลผิดไปนะครับทุกคนก็มีเพื่อนๆมาให้ความรู้เพิ่มเติมที่ถูกต้องให้นะครับผมก็ดีมากๆเลยนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาแก้ให้สักหน่อยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ Passive Killer Instinct นะครับอันนี้ในคลิปที่แล้วผมก็พยายามอธิบายไปแล้วนะว่าเราจะได้แค่อันใดอันหนึ่งนะครับถ้าเลือดเต็มได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าพลังชีวิตเหลือน้อยเราจะได้โจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในคลิปนั้นเนี่ยผมเข้าใจผิดนะผมไปเข้าใจว่าเลือดเหลือหนึ่งของเราเนี่ยมันคือเลือดน้อยเนาะซึ่งเราจะได้ความเสียหายโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะถ้าเพื่อนๆเล่นเกมเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาที่กดปุ่ม Alternate นะครับตรงคำว่าพลังชีวิตเหลือน้อยเนี่ยมันจะสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะซึ่งเพื่อนๆคอมเมนต์บอกมานะครับว่าเลือดเหลือน้อยเนี่ยมันก็คือเลือดต้องเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับซึ่งเลือดเหลือหนึ่งของเราเนี่ยมันคือพลังชีวิตเต็มนะดังนั้นหมายความว่าถ้าเราทำให้เลือดเหลือหนึ่งและอัพ passive นี้เราจะได้แค่ความสามารถด้านบนนะครับก็คือเพิ่มความเสียหายโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตเต็มนั่นเองเนาะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในคลิปที่แล้วผมได้อธิบายไปว่า Passive Chaos Inoculation เนี่ยที่มันจะทำให้เลือดเราเหลือหนึ่งแต่เราจะไม่โดนความเสียหาย Chaos เลยนะครับแต่ในคลิปที่แล้วผมได้อธิบายไปนะว่ามันจะมีสองสถานะที่จะทำให้เราตายได้ก็คือเลือดไหลแล้วก็พิษนะครับซึ่งเลือดไหลกับพิษเนี่ยมันจะมองข้ามโล่พลังงานและก็กำจัดพลังชีวิตเราโดยตรงเนาะก็คือเลือดเราเหลือหนึ่งเนี่ยถ้าโดนทีเดียวก็คือเรามีโอกาสตายได้เลยผมได้อธิบายไปแบบนั้นนะครับแต่ทีเนี้ยมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์เสริมข้อมูลให้นะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วพิษเนี่ยมันเอ่อเป็น Chaos เหมือนกันนะครับเนี่ยคือผมก็ไม่ได้มานั่งดูข้อมูลตรงนี้นะครับลืมไปเลยว่ามันมีให้อ่านนะซึ่งพิษเนี่ยเขาก็นับว่าเป็นความเสียหาย Chaos เช่นกันนะครับดังนั้นพิษเนี่ยมันก็จะไม่ได้เข้าเลือดเราเนาะเพราะว่าอันนี้มันป้องกัน Chaos ทั้งหมดนะครับแต่สำหรับเลือดไหลนะครับทุกคนเลือดไหลเนี่ยมันเป็นความเสียหายกายภาพนะอันนี้ยังโดนเหมือนเดิมนะครับคือตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอ้ยถ้าพิษเป็น Chaos งั้นเลือดไหลก็น่าจะเป็น Chaos เหมือนกันเพราะว่าตรงเนี้ยมันบอกว่าสองสถานะนี้มันมองข้ามโล่แล้วก็เข้าพลังชีวิตเนาะแต่ว่าเออพอมาอ่านดูมันดันไม่ใช่อันเดียวกันซะงั้นนะครับพิษเป็น Chaos แต่ว่าเลือดไหลเป็นกายภาพนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าผมโดนมาจริงๆนะตามใน footage ที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูนะครับเพิ่งโดนมาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะอัดหรอกนะครับทุกคนแต่ว่าพอโดนตายแบบงงๆนะโล่ผมก็ยังเต็มอยู่ยังไม่มีโอกาสได้รีโล่พลังงานเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้โดนมอนมาลุมแล้วก็ทำให้เราติด stun อะไรด้วยเดินเดินไปอยู่ระยะไกลอ่ะกำลังจะตีมอนเลยแต่ว่าโดน อะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ๆก็หลับไปเลยนะก็เลยสงสัยว่าเอ้ยมันน่าจะติดพิษหรือเลือดไหลหรือเปล่านะครับก็เลยเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวบอสดูนะครับก็ชัดเจนเลยนะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะโจมตีโดยติดเลือดไหลเสมอนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเออสถานะเลือดไหลมันสามารถทำให้เราตายได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ Chaos นั่นเองดังนั้นวิธีแก้นะครับในการที่เราเลือดเหลือหนึ่งแล้วไม่อยากตายทันทีโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะอัพ Passive Mind Over Matter กันนะครับเพื่อให้ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมันเข้า mana ก่อนตราบใดที่ mana เรายังไม่หมดเนี่ยเราก็จะไม่ตายนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ที่เขาใช้งานกันอยู่ตอนนี้นะครับแต่ถ้าเรารับความเสี่ยงได้นะครับคิดว่าไม่ได้เจอมอนเลือดไหลบ่อยๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้เนาะแล้วก็อัพแค่อันนี้ไว้นี่แหละแค่นี้ก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับทุกคนซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นแหละเพราะว่าเท่าที่ผมเล่นนะเล่นแบบสัก สิบ ยี่สิบ รอบอย่างเงี้ยหรือเล่นเป็นร้อยรอบบางทีเจอมอนเลือดไหลแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับทุกคนมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของบิวพระถือธนูกันดีกว่านะครับสำหรับ skill ที่เอ่อเราใช้งานเนี่ยจะมีสอง skill ที่เอาเข้ามานะครับเพิ่มมาแค่สอง skill เท่านั้นก็คือ หนึ่ง เสาล่อฟ้านะครับอันที่สองก็คือลูกแก้ววายุนั่นเองนะครับทุกคนเหมือนใน footage ที่ผมขึ้นให้ดูเนาะส่วน skill ที่เราจำเป็นต้องเอาออกนะครับก็มีสามอันนะอันแรกก็คือ Flicker นะครับเผื่อใครใช้ Flicker เนาะผมก็เอา Flicker ออกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอันที่สองก็คือ skill รบราบ้าระห่ำนะครับที่เอาไว้เก็บชาร์จนะเพราะว่า build นี้เราไม่ได้เล่นกับชาร์จอยู่แล้วไม่ได้ใช้ power charge เนาะแล้วก็อันที่สามก็คือไม้พลองอาบประจุนะครับเหมือนเดิมว่าเราไม่ได้เล่นชาร์จเราก็ไม่จำเป็นต้องอัดไม้พลองอาบประจุเข้าไปก็ได้แต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆยังอยากอาบประจุใส่ไม้พลองอยู่เนี่ยทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมากับการที่เพื่อนๆก็ต้องถอด skill อื่นๆออกไปอีกอะแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้อยากถอดเยอะมากนะเพราะว่าส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็ยังสำคัญอยู่นะครับก็เลยยังเก็บไว้ใช้งานอยู่นั่นเองซึ่ง skill โจมตีที่ผมเหลือไว้ก็จะมีแค่วายุถาโถมเนาะที่เราเอาไว้ตีละครั้งนะครับแล้วก็คลื่นวายุเนี่ยเอาไว้ตีไกลนะครับเนี่ยเอาไว้ตีไกลเคลียร์มอนตามด่านปกติทั่วไปนะและครั้งก็เอาไว้ตีบอสนะครับสาดน้ำแข็งกับสายฟ้าเนี่ยก็เอาไว้เคลียร์มอนตามด่านเหมือนกันเนาะก็ทำให้มอนมันติดแช่แข็งโดนฟ้าผ่าแล้วก็ combo กับแหวน unique เนาะที่จะทำให้มอนมันตัวแตกได้นะถ้ามันติดหนาวเย็นนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องมีสวาปามอำมหิตเอาไว้เพิ่มโล่ด้วยให้มันเป็นสองเท่าเนาะของผม สองพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น ห้าพัน กว่าๆนะครับแล้วก็มีลมไร่ลำนะครับที่มันจะเพิ่มอัตราหลบหลีกให้เรานะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถถอดออกได้นะถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ไม้พลองอับประจุอยากจะใส่ flicker หรืออะไรเข้าไปอย่างเงี้ยก็ถอดลมไล่ลำออกได้ผมมองว่าลมไล่ลำมันช่วยให้เราเอาตัวรอดได้ดีแต่ถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมก็อาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวรอดให้มันดีๆนะเราอาจจะต้องกลิ้งหลบเองอะไรแบบนั้นนะมันอาจจะต้องใช้ skill play ในการเล่นมากขึ้นนะบางทีมีมอนเข้ามาลุมอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเออหาวิธีหลบเอาเองนะครับมันจะได้ไม่ตายเนาะก็สามารถเปลี่ยนออกได้ส่วนอีก skill หนึ่งที่ผมใส่เข้ามาก็คือ ก้าวพริบตานะครับก็คือแบบ blink นั่นแหละเออเอาไว้ blink ไปมานะครับเวลามอนมาลุมอย่างเงี้ยแล้วก็ blink ออกมานะครับผมจากวงของมอนเนาะเออเดี๋ยวก็มี passive ของอาชีพของเราด้วยนะครับที่ผมเปลี่ยนใหม่เนาะจากเดิมที่ผมอัพเพิ่มเกราะตรงนี้นะครับแต่ว่าผมถอดออกแล้วก็มาอัพเป็นอวตารไร้พันธะแทนนะเพื่อที่จะไปเร่ง damage เวลาที่เราจะสู้กับบอสนั่นเองสำหรับ skill เสริมที่ใส่นะครับของอวตารไร้พันธะเนี่ยผมจะเพิ่มเป็นเลเวลน้ำแข็งไฟและก็สายฟ้าอย่างละบวกหนึ่งนะแล้วก็วายุถาโถมเนี่ยเราต้องใช้ skill นี้ในการตีบอสเป็นหลักเนาะเพื่อตีละครังเพื่อเร่งให้ตีละครังได้เร็วขึ้นนะครับก็เลยใส่เป็น Martial Tempo เข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่ Electrocute เนาะเพื่อให้บอสเนี่ยติดช็อตประสาทได้ง่ายขึ้นอะไรก็ใส่นำความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นสายฟ้านะครับ build นี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้น้ำแข็งอะไรอยู่แล้วนะครับผมใส่ Rage เข้าไปด้วยเพื่อให้ทำ damage จาก stack ของ Rage ได้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็มีลดพลังงานนะส่วน skill คลื่นวายุนะครับอันนี้เอามาทำ damage ผมจะถอดที่มันเกี่ยวกับน้ำแข็งออกนะใส่นิดๆหน่อยๆพออันแรกเนี่ยจะใส่เป็น Close Combat นะครับสร้างความเสียหายโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูในระยะ หนึ่ง เมตรนะอันนี้เพื่อนๆเปลี่ยนไปใส่อันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็ใส่ประมาณนี้ไปก่อนอันนี้เนี่ยเอาไปเสริมความเสียหายเป็นน้ำแข็งนะแต่ว่าเออเราจะไม่ได้เอาที่มันเปลี่ยนความเสียหายเป็นน้ำแข็งไปนะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันจะลดความเสียหายสายฟ้าแล้วก็ไฟลงนะครับผมก็เลยใส่อันนี้ไปแทนส่วนอีก skill นึงเนี่ยก็จะใส่เพิ่มอัตรา critical ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรูที่พลังชีวิตเต็มเนาะและก็ใส่เป็นเพิ่ม damage อาวุธธาตุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สุดท้ายเพิ่มความเสียหายธาตุอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน skill ธาตุที่เราใช้มาเร็วๆนี้นะต่อไปสำหรับระฆังวายุเนี่ยผมใส่ Overabundance เนาะเพื่อให้วางระฆังได้เร็วได้รัวมากขึ้นบางทีเนี่ยวางสองระฆังซ้อนกันได้เลยนะครับทุกคนอันนี้คือดีมากๆแล้วก็อีกอันนึงคือ Leg Force นะครับเอาไว้กลืนกินสถานะคลั่งเพื่อเพิ่มความเสียหายขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอันต่อไปก็คือ Front of Blade นะครับอันนี้จะทำให้เราได้สถานะคลั่งเนี่ยเร็วมากขึ้นนะตอนที่วางระฆังลงไปต่อไปก็จะเป็น Heavy Swing นะครับผมเพิ่มความเสียหายกายภาพ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะสุดท้ายก็คือ Heft นะครับผมเพิ่มความเสียหายกายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองศาสตร์น้ำแข็งเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับก็ใส่เป็น Magnify Effect นะเพิ่มพื้นที่ส่งผลนะครับอันนี้เพิ่มความเสียหายโจมตี เจ็ด เมตร มีเจาะน้ำแข็งแล้วก็นำความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเสริมเป็นน้ำแข็งนะคืออันเนี้ยก่อนหน้านี้เนาะผมเอา Ambush เนี่ยมาใส่ที่ศาสตร์น้ำแข็งนะครับทุกคนแต่ว่าผมอยากทำให้อันนี้มันตีแล้วบอลตายเลยอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีการสลับกันนิดหน่อยนะครับส่วนของศาสตร์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมมีสร้างสถานะตาบอดเนาะมีขาหักมีเพิ่ม damage ปะทะนะครับผมแล้วก็มีเติมโล่พลังงาน สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อสังหารศัตรูที่ติดช็อคสวาปามอำมหิตก็ใส่เป็นเพิ่มพลังชีวิต สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อสังหารนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้เหมือนเดิมไม่ได้จำเป็นนะถอดออกได้เลยนะครับแล้วก็ลมไร่ลำเนี่ยผมก็จะใส่เป็นเพิ่มช็อค ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม trigger ขึ้นลมเมื่อติด stun เนาะแล้วก็ใส่สร้างพื้นที่หนาวเย็นสี่วิเมื่อสร้างสถานะแช่แข็งนะครับก้าวพริบตาผมก็ใส่เป็นฟื้นฟู mana สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ มีความเร็วในการฟื้นฟู cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีความเร็วในการไล่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเวลาเรา blink เนี่ยมันจะได้แบบ blink เร็วๆนะครับทุกคนเออให้มัน cooldown เร็วๆได้กดใช้ blink บ่อยๆอะไรประมาณนั้นนะสำหรับเสาล่อฟ้าและลูกแก้ววายุเนี่ยผมลืมนะครับทุกคนตอนที่ผมเอาไปเล่นนะคือไม่ได้อัพเลเวล skill นะที่ทุกคนเห็น footage ตอนต้นคลิปเนี่ยคือผมยังไม่ได้อัพเลเวลเลยมันยังเป็นเลเวลสิบสี่อยู่เลยนะครับผมถ้าผมอัพขึ้นมาเป็นเลเวลสิบแปดเลเวลสิบเก้าอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะแรงขึ้นไปอีกนะเพิ่งมานึกขึ้นได้นะครับว่าเอ้ยลืมอัพเลเวลนี่หว่านะครับแต่มันก็ยังแรงเลยนะแค่เลเวลสิบสี่นะครับถ้าอัพขึ้นมาเนี่ยน่าจะเคลียร์บอสได้ไวกว่านี้อีกเนาะสำหรับ skill เสริมที่ใส่ผมก็ใส่เป็น Scatter Shot นะครับทำความเสียหายลดลงแต่ยิง projectile เพิ่มขึ้นสองลูกอันนี้มีเสริมความเสียหายพื้นที่สี่สิบนะครับผมแล้วก็พื้นที่ส่งผลลดลงแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Innervate นะครับนำความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเสริมเป็นสายฟ้าเนาะจริงๆอันนี้มันน่าจะไม่ได้มีผลนะเพราะว่าเราฆ่าบอสเนี่ยเรายังฆ่าไม่ได้นะบอสมันยังไม่ได้ติดช็อคดังนั้นอันนี้ถอดเปลี่ยนได้นะทุกคนแต่ว่าผมยังไม่ได้แบบเออหาอะไรมาใส่อะไม่รู้จะใส่อะไรดีนะครับทีนี้ลูกแก้ววายุเนี่ยผมก็จะใส่เป็น Chain นะครับเพิ่มจำนวนชิ่งเนาะแล้วก็มี persistent นะครับผมเอ่อระยะเวลาส่งผลของ skill เนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นเนาะเพื่อให้พื้นของเราเนี่ยเนี่ยไอวงตัวเนี้ยเออมันอยู่ได้นานๆนะเราจะได้แบบวางระฆังรัวๆรัวๆไม่ต้องเสียจังหวะบ่อย และก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเสริมสร้างสถานะไพ่แก่สายฟ้าแปดวิเมื่อสร้างสถานะช็อคต่อศัตรูนะครับทำให้มอนแพ้สายฟ้าอะไรทำนองนั้นนะครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะครับคือแบบไม่ใช่ skill ที่ทำมาจะเต็มอะไรเลยนะครับมีแค่สามรูแค่นี้นะครับแล้วก็เลเวลสิบสี่ยังไม่ได้บวกด้วยซ้ำนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ทีนี้สำหรับ item เนี่ยผมแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะใช้เซตเดิมจากบิวเดิมของผมเลยนะครับอาวุธเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่แค่อาวุธที่ใส่เป็นความเสียหาย critical เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ใส่เป็นอันเดิมก็ได้แหละก็คืออันนี้นะครับสามรูที่เพิ่มความเร็วโจมตีนะก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับทุกคนแหวนก็ต้องใส่เป็น Sapphire Ring เหมือนเดิมนะครับเพื่อทำให้มอนติดหนาวเย็นแล้วก็ตัวแตกได้เนาะถุงมือเนี่ยใส่ Hand of Wisdom ก็จะดีนะครับเราจะได้ damage แรงๆหน่อยแต่ถ้าเราถอดออกไปเนี่ยก็ต้องไปทำของใหม่อีกทีนึงว่าเออทำยังไงให้มันแรงมากขึ้นนะหมวกก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับผมลดโล่พลังงานลงมาหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะให้มันได้ความเร็ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ค่าต้านทานผมหายผมก็เลยไปเปลี่ยนหมวกใหม่ด้วยอีกอันนึงเพิ่มค่าต้านทานสามอันเนี่ยให้มันเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับแล้วก็ให้ค่าต้านทานทุกอย่างของผมเนี่ยมันเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองส่วนเสื้อก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับผมเข็มขัดก็ใช้เป็นอันเดิมแหวนก็ยังใช้เป็นอันเดิมอยู่ทั้งสองอันนะครับทุกคนทีนี้สิ่งที่เราต้องเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือธนูนั่นเองเนาะเป็นอาวุธสำรองของเราซึ่งธนูเนี่ยประมาณหลักสิบ เอ็กซ์ สอง เนาะไม่ถึงหกสิบนะครับทุกคนประมาณยี่สิบ สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยหรือสามสิบนะคือตอนผมซื้อเนี่ยผมได้ของถูกมาไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะหาประมาณนี้ได้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผมว่าคนที่เล่นธนูเนาะหรือแบบเออเคยเล่นมาก่อนเนี่ยธนูที่ดีกว่านี้เพื่อนๆหาได้แน่นอนนะครับหรือจะไปใช้เป็นธนู unique ก็ได้ผมคิดว่าธนู unique น่าจะ ทำ damage ได้ดีกว่านะแต่อันนี้คือแบบผมพยายามหาที่มันพอใช้งานได้เอามาใช้ไปก่อนเนาะไม่ได้ทำของสุดอะไรมันก็ฆ่าบอสได้แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันแรงมากขึ้นอีกฆ่าบอสได้ไวมากขึ้นไปอีกก็ไปหาธนูดีๆมาใช้งานได้นะครับทุกคนและก็อันนี้เป็นซองธนูเนาะก็จะเน้นความเร็วโจมตีเสริมความเสียหายกายภาพความเร็ว projectile แล้วก็พวกโอกาสปะทะ critical โบนัส critical ประมาณนั้นนะครับผมต่อมาก็คือ passive tree นะครับก็มีแค่อันนี้แหละที่เราถอนออกสองอันเนาะมาอัพเป็นอวตารไร้พันธะแทนส่วน node อื่นๆเนี่ยให้ดูโดยรวมก่อนนะครับว่าผมเปลี่ยนไปตรงไหนบ้างเนาะมีพวก skill ด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นความเร็วเคลื่อนที่อัตราหลบหลีกเนี่ยที่ผมปลดออกไปนะครับแล้วก็เอาไปอัพ node อื่นแทนนะแล้วก็มีพวกชาร์จนะครับชาร์จเนี่ยเราไม่ได้เก็บอยู่แล้วเราก็เลยได้แต้มมาค่อนข้างเยอะเนาะชาร์จหนึ่งจุดตรงนี้สองจุดแล้วก็สามจุดเนี่ยรวมๆกันประมาณสิบกว่าแต้มเลยผมก็เลยสามารถเอาไปอัพเพิ่ม damage จากส่วนอื่นๆได้นะครับก็คืออันนี้เลยอันแรกเนี่ยอัพเป็นเพิ่มความเสียหายสายฟ้าเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็อันที่สองนะครับผมผมก็อัพขึ้นมาทางนี้แทนนะครับเพื่อเอา damage ธาตุตรงนี้จริงๆต้องอัพ Echo Flame เข้าไปด้วยนะครับทุกคนเพื่อให้เราได้ความเสียหายธาตุเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราสร้างสถานะลุกไหม้เนาะซึ่งเวลาที่เราตีระฆังเนี่ยมันจะทำ damage ตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตามความเสียหายธาตุนะถ้าเรามีทั้งน้ำแข็งสายฟ้าเลยก็ไฟเวลาตีระฆังเนี่ยมันจะ damage แรงกว่านะซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่เคย test หรอกแต่เห็นฝรั่งเขาว่ากันมาอย่างนั้นนะนะซึ่งอาวุธของเราก็มันน่าจะมีติดไฟติดอะไรอยู่ละมั้งเออผมก็ไม่ทราบนะทุกคนแต่ว่าเห็นเขาอัพกันนะเออฝรั่งเขาอัพอันนี้ด้วยนะครับจะได้มีสามธาตุตอนตีระฆังมันก็จะได้แรงขึ้นแล้วก็ผมเอาแต้มมาใส่ปะทะ critical แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical เข้าไปอีกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็อัพเข้ามาเพื่อเอาโล่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอาจจะลด mana ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราได้โล่พลังงานที่เยอะมากขึ้นเนาะจากนั้นในแถวด้านบนนะครับผมก็อัพเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับยาวขึ้นมายาวขึ้นมาเนาะมาสุดที่ Pure Power นะครับผมอันเนี้ยความเสียหายสายฟ้าของเรามันจะแรงตามค่า int นะครับยิ่งค่า int ของเราเยอะมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแรงมากเท่านั้นนะแต่ส่วนตัวแล้วของผมไม่เยอะเลยนะครับทุกคนอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เองเนาะสำหรับค่า int แต่ว่าค่า dex เนี่ยจำเป็นต้องทำขึ้นมานะครับเพราะว่าธนูมันต้องใช้ dex ถึง สองร้อยสิบสอง นะตอนแรกมันไม่พอนะครับผมก็เลยไปถอนค่า int ออกเนี่ยจาก node พวกเนี้ยเออ node พวกเนี้ยจากเดิมที่ผมอัพเป็นค่า int เนาะก็ไปเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นค่า dex แทนนะครับเพื่อให้ผมสามารถใส่ธนูได้นั่นเองแล้วก็มีอัพ node นี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพื่อให้มีฟื้นฟู mana เนาะแล้วก็เวลาเราเคลื่อนที่เนี่ยอัตราฟื้นฟู mana มันจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลา mana เราหมดอย่างเงี้ยแค่เราเดินไปเรื่อยๆนะ mana มันก็จะได้ฟื้นไวๆหน่อยประมาณนั้นเพราะว่าเวลาเล่นนะปัญหาตอนนี้คือ mana ไม่ค่อยพอนะครับแล้วก็มันลดเร็วเกินไปหรือเพื่อนๆจะลองไปอัพ node อื่นเพิ่มเติมก็ได้เนาะอย่างเช่น node นี้นะครับอ่ามีดูด mana อะไรอย่างเงี้ยก็อัพได้นะหรืออันไหนก็ได้เนี่ยเพื่อนๆอยากถอนโล่พลังงานตรงนี้ออกก็ได้ถ้ารู้สึกว่าโล่พลังงานเรามันเกินพอแล้วอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไปอัพส่วนอื่นที่มันเพิ่ม damage แทนนะครับทุกคนในส่วนของ gem เนี่ยก็ยังเป็น gem เดิมนะคือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่อยู่ผมจะเปลี่ยนไปเป็นพวกที่มันเพิ่ม ความคลั่งนะครับคือให้เราเก็บคลั่งได้ไวๆนะให้มันเต็มสามสิบไวๆแล้วก็อาจจะไปหาพวก option ที่มันมีการดูด mana นะให้เราแบบได้ mana ไวมากขึ้นหรือว่าจะเป็นพวกความเสียหายธาตุหรือเพิ่มโบนัสความเสียหาย critical อะไรทำนองนั้นนะครับถ้ามีงบนะผมอาจจะเปลี่ยนใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ gem ตามนี้ไปก่อนนะครับอ่าก็เน้นพวกความเสียหายความเร็วโจมตีแม่นยำอะไรอย่างนี้นะครับผม gem พวกนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่ง ดี วาย มั้งไม่ก็แบบว่าใช้ Exalt ซื้อได้นะผมก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบิวพระถือธนูนะฮะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้งานกันดูได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ